ค่ะ ตอนนี้เราก็จะเข้าไปด้านในนะคะ เดี๋ยวเราจะไปบูชากันเนาะ ไปกราบไหว้
ไปถวาย
ไปถวายนะคะ ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมากันค่ะ เข้าไปกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นทางเข้านะคะ มา ตอนนี้นะคะ ก็ผ่านเข้ามาแล้ว หันหน้ามาหน่อยนี่นะ
เขตนี้จะเป็นเขตของเมืองมนุษย์นะครับ เขตของเมืองมนุษย์นะครับ ตรงนี้จะเป็นเขตของเมืองมนุษย์เนาะ ถ้าเดินต่อไปจะมี เขตของเมืองบาดาลนะครับ
เป็นยังคือบางสัน
<coughs> เพราะว่า เวลาน้ำขึ้นเนี่ยเขตของเมืองบาดาลเขาจะยกตัวขึ้นนั่นคือเขตของ
อันนี้เอาข้อมูลมาจากไหน
ข้อมูลจริงครับข้อมูลจริง
บอก
ตรงเขตของเมืองบาดาลก็จะมีเขาทำขั้นไว้ตรงนี้นี่เห็นไหม มาดูครับมาดู
บอก เดี๋ยวต้องไปดูนะคะอันนี้แพรก็ไม่รู้ข้อมูล นี่นะคะก็จะเป็นทางเดินเข้าไปสักพักหนึ่ง
นี่ครับนี่ตรงนี้จะเป็นเขต
อันนี้บอก
แบ่งเขตระหว่างเมืองมนุษย์กับเมืองบาดาลนะครับ
แม่นบอก
แม่นครับตรงนี้
เงินจะได้เนาะ
มันจะยุบลงเวลาน้ำลด
ยุบได้ติ
ยุบได้
แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดแบบนี้แล้วเด้
แม่น แต่ก่อน
นี่เป็นทางเข้ามาเลย เดินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
ก็จะ
นี่ เข้ามาตรงนี้จะเย็นมากนะคะ
เดินเข้ามา สมัยก่อนจะเป็นบันไดไม้เนาะ
บ่
ครับจะเป็นบันไดไม้ที่ เดิน ไหวเลยล่ะโยมเงียบเงียบเลยล่ะ
บ่เคยมาจากเถื่อ แค่ไม่เคยมาตอนนั้นพี่หมกอาจจะเคยมานะคะ นี่ก็มี FC มี <laughs> FC
สังเกตดูต้นชะโนด
มี ผู้คน มาเรื่อยๆนะคะเพราะว่า แพรวเพิ่งไปสอบถามมาเขาบอกว่าเพิ่งเปิดได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ ต้นชะโนดนะคะ
เย็นไหม
สูงมากเย็นนะแต่จะมีกลิ่นขี้ค้างคาว
ขี้กระรอก
บ่ ขี้กระรอกขี้ค้างคาวนะคะ เงือดอยู่ได้พี่หมกว่าแบบว่าเกาะน่ะมาอยู่กลางน้ำอันนี้ได้ยังไงเนาะทั้งที่ข้างล่างก็ต้องเป็นพื้นน้ำแม่นบ่
ล่างเป็นน้ำ
ข้างล่างเป็นน้ำนะคะ แต่งงว่า รับน้ำหนักคนได้เยอะขนาดนี้นะคะ ทั้งสิ่งปลูกสร้างด้วยนะคะ ต้นนี้ล้ม
อหังวันทา
นี่นะ
นาคาธิบดี
เริ่มเดินเข้ามาถึงข้างในแล้วค่ะ
สีสุโธ วิสุทธิเทวา
ล้มลงก็ตัดทิ้งไม่ได้นะครับต้องคงสภาพไว้
ปทุมมานาค
อ๋
ี
นะครับ
อ
วิสุทธิเทว
แล้วก็ลอดีไปนะคะ เห็นไหมคะ
ปูเช มิ
จะมีเหล็กนะคะ
อายังมหานาโค
ที่ค้ำไว้ตรงนั้นนะคะ
อิทิมันติ
นี่เขาจะทำค้ำไว้
ชุติมันโต
นี่ค้ำไว้นะคะ
อิมิเตกาเรนะ
โอ้จะมีกระรอก โอ้หลายเยอะมาก
มหานาคาปูเชมิ
ต้นสูงมากนะคะ
นะโมเม
มองเห็นกระรอกด้วยนะ
มาภูเทวานัง ทีปะทูปะ
ข้างในก็จะมีงานบวงสรวงเหมือนกันนะคะ
จะบุผัง สักการะวันทนังลูกหลานได้น้อมนำเครื่องสักการะ มีดอกไม้ธูปเทียนบายสีพญานาคบายสีเปิดโชคเปิดลาภเปิดขุมทรัพย์เปิดบุญบารมีเปิดหน้าที่การงานพร้อมด้วยพวงมาลัยดอกไม้หมากพลูบุหรี่น้อมนำมาถวาย
ด้านในนะคะ เราต้องรอรอบหน้าไหม
ขอให้ท่านจงรับ
เราต้องทำรอบหน้า
เมื่อรับแล้ว
ค่ะ อันนี้เราต้องรอรอบหน้านะคะ
ได้โปรดเมตตาประทานพรให้ลูกหลานประสบความสำเร็จ
เพราะว่าเราเข้ามาไม่ทันตอนแรก
ในสิ่งที่ปรารถนาและตั้งใจไว้ให้หายเคราะห์ หายทุกข์
คนเยอะมากค่ะ
หายโศกหายโรคหายภัย
อย่าลืมนะคะคลิปนี้จะมี
มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองทั้งหน้าที่
เลขเด็ดให้ดูด้วยนะคะ
การงานการเงินธุรกิจอาชีพโชคลาภวาสนาความสุข มาเลยครับมาเลยมาเลย
ก่อนหน้านี้เป็น เราจะ
ขยับเข้ามาข้างหน้านะครับ
พานบายศรีนะคะ ขึ้นไป
ยืนตามจุดสีแดง
ถวายด้านบนแต่ว่า
ยังทันอยู่เด้อเข้ามาครับเข้ามา
ตอนนี้นะคะคือด้วยโรคโควิดนะคะ ต้องทำตามกฎกติกา ก็จะได้วางพานบายศรีตามนี้นะคะ
ไหว้ตรงนี้นะครับไหว้เป็นจุดรวมตรงนี้
อันนี้ของแพรว
เรียกว่าจุดพิธีการ
เกิดวัน
ที่ทำพิธีที่ตรงกลางคำชะโนด
อังคารสีชมพูนะคะ พี่หมก
เป็นจุดรวมไหว้
วันอาทิตย์นะคะ สีแดง
ทั้งสามศาลตรงกลางเลยนะครับ
พี่หมก
ในบริเวณนี้เราจะอยู่ตรงไหนก็ได้
FC ก็รอถวายด้วยกันแล้วก็อธิษฐานนะคะ
เมื่อเราเข้ามานะครับ ยืนตามจุดสีแดง หนึ่งจุดต่อหนึ่งท่านนะครับ ขยับตามนั้น ตามมาเลยนะครับตามมาเลย เข้ามาเข้ามาเข้ามาครับเข้ามาอะไร อธิษฐานขอพรต่อองค์พ่อปู่แม่ย่าลูกหลานมาวันนี้มาขอพรพ่อปู่แม่ย่าอยากให้ปู่ย่าช่วยอะไร1 2 3 4 5ว่าไปเด้อ
ความสุข
ความสุข
ความเจริญ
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 ตลอดไปด้วยเถ
ตลอดไปด้วย
ตลอดไปด้วย
ิน
เถิน
เทินสาธ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
ุสาธุสาธ
วางเครื่องสักการะข้างหน้านะครับถวายเครื่องสักการะตรงข้างหน้า
ุ นะคะเราก็วางแล้วพี่หมกวางคู่กัน
ตรงนี้จะเป็นจุดรวมถวายเครื่องสักการะเมื่อเสร็จแล้วก็ต่อไปที่ตรงพระคลังปู่ย่านะครับต้นมะเดื่อต้นไทรใหญ่และสุดท้ายอยู่ที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ
นี่ สาธุ ไปไหนต่อ
เดี๋ยวเราจะไปที่
ไปนู่นเนาะ
ต้นมะเดื่อครับ
ต้นมะเดื่อ เดินตามพี่หมกไปเลยค่ะ เพิ่นทำอะไร อ๋อ เพิ่นมาขอ ข้างในจะเป็นต้นมะเดื่อใหญ่นะคะ
มีขันน้ำมนต์อยู่เพิ่นเฮ็ดทุกมือเลย
ห้ามปีนป่าย
ตอนนี้
เห็นไหมคะ
ยังไม่เข้านะครับเพราะว่า
ค่ะ นี่เพิ่นกันไว้หมดเลย
ต้องกันไว้ก่อนนะครับ
เพราะว่า
เพราะว่า
ก่อนหน้านี้นะ
ก่อนหน้านี้
มีคนมาขอโชคขอลาภ
เข้าไปทาแป้ง
เข้าไปทาแป้งนะคะซึ่งขาวเต็มไปหมดเลยนะคะ
เยอะเลยครับ
ตอนนี้ก็ห้ามปีนป่ายห้ามลงไปนะคะกราบไหว้ได้นะคะ นู่นก็มีทางเดินที่เป็นไม้นะคะ ยาวเลย
อ๋อครับครับครับ
เพิ่นรอทานข้าว โอเคค่ะทีนี้ก็จะเป็น ต้นมะเดื่อผ่านไป เราต้องเดินไปนี้เหรอ
จะเดินอ้อมไปแล้ว
เดินอ้อมใช่ไหม อ๋อ ต้องเดินอ้อม เพราะว่าตรงนี้ปิดแล้วนะคะ ที่จริงตรงนี้จะเป็น เดินไปหากันได้นะคะ บรรยากาศข้างใน อันนี้เขาเรียกต้นอะไรพี่หมก
ต้นเฟิร์น อันนี้เดี๋ยว
ไม่ใช่นะ
อันนี้เป็นต้น
ต้นอะไร
คล้ายๆต้นชะโนดนี่แหละ
คล้ายๆกันเนาะ แต่ว่า
ชะโนดเล็กชะโนดเล็ก
เหรอ
ชะโนดเล็ก
นี่นะคะ
พื้นใต้นี้ก็จะเป็นน้ำนะครับ
ใต้พื้น แต่ว่าตอนนี้เป็นดินอยู่
ครับ
แต่มันจะชุ่มอยู่ตลอด ชุ่มชื้น ชุ่มชื้น
นี่ลักษณะเหมือนพญานาค
ต้นไม้ใหญ่ <laughs>
นะครับ เหมือนองค์พญานาคลอย
เดิน นี้นะคะ ด้านใน เดินช้าไม่ได้เราต้องเดินเร็วๆ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ โอ้
ตรงนี้เขาทำที่กั้นไว้
ทำที่กั้นไว้ด้วยนะคะ ซึ่ง มีความเปลี่ยนแปลงเยอะมาก 2 ปีที่แล้วที่เรามายังไม่มีที่กั้นนะคะ แต่ว่าตรงนี้นะทำแล้วเป็นบ่อแบบนี้ทำแล้วนะคะ
ทำไมกล้องยายรักมืดจัง
ห้ามส่งน้ำองค์พญานาค ห้ามโยนเหรียญนะคะ
ตรงนี้งดก่อนนะครับ เพราะว่า
ค่ะ ช่วงนี้งดนะคะ
ป้องกันโรคโควิดนะครับ <coughs> ไม่ให้ใช้น้ำร่วมกันนะ
โอ้ด้านบน ไป ทีนี้เราก็จะถึงทางออกแล้วนะคะ เดินกลับ โอเคค่ะ
ครับ
ตอนนี้เราก็ออกมาแล้วนะคะ
ก็เป็นการอัปเดตนะครับคำชะโนดนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดนะครับ
ค่ะ
FC
อาจจะอัปเดตยังไม่หมดเพราะว่าคนเยอะมาก
<laughs>
<laughs> ไม่ค่อยสะดวกนะคะ เดี๋ยวเราจะ ทิ้งท้ายด้วยขันน้ำมนต์ก็แล้วกันเนาะพี่หมกเนาะ
ครับผม
ค่ะ
รอดูครับน้ำมนต์
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาดูนะคะ นี่เป็นที่พี่หมกได้นะคะ อันนี้บอ
นี่บอ สบูชาให้
สมอบให้นะคะ สวยไหมคะ สาธุสาธุนะคะ ปู่ย่าจะได้ไปอยู่กับเรานะคะ
ขอให้ใช่ไหม
อันนี้เป็นขันน้ำมนต์นะคะ ช่วงบวงสรวง
ต้องถาม
ให้ดูชัดๆเลยนะคะ
เอาใบสีไหม
ให้ดูชัดๆเลยนะคะ
เอาองค์ใหญ่ไปเลย อันไหนอันนู้นเหรอ
อันนี้แล้วแต่ดวงนะคะ
เอาองค์ใหญ่ไปก็ได้
ดูเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมา